ได้พวกลายตัวเนี่ยคนหล่นมอสตอนท,ตท่ายติใหไงมาอยู่ไหนทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านที่ติดตามรับชมอตอนนี้่าปั่นมะนาวกัสิได้พาพพีพาน้องเห้นมาป้ามาดงอีกได้ไหมนะเพราะต้องหางหาย ไปเฮงเติบทุกคนเลยถือว่าโดนนัานพอสมคุจนจนสิริมท่าขึ้นป้าขึ้นดงเพล่ะก็มื้อวนี้ค่อยขึ้นกับทีมงานก็ขึ้นกับบ๊อเพชรนะสองคนมื้อานี้นะเอารถจักได้ขึ้นนะรถจักสายลุยเอาคือเก้าตอนนี้กาเดินท่าขึ้นมากาหอดดงแล้วทุกคนเลยสี่ไปพักเศร้าอายูพ่พล่ะแถวด่านพระจันทร์บ๊อเพชรเพิ่งแวะเอาเอาเคิงเอาโอมนึงเอาไปเลยนะเอาโหดเอาโมย คอยกัะซิ้ได้แลงขึ้นไปท้าคนนี้พคนละติดตามโลดลุ้นเป็นไปทุ้คนได้มันสีได้สีมานไปเลยบังว่าคือสีมันมานนะ เดินทางยามนี่คณะลำบากทุกคนเลยทางขี้ตุม่มคณะขี้ตุ่มน้ำโทมทางเนี่ยฝนตกสองสามมื้อหลังนี่นี่กับบรรยากาศยังคึมๆอยู่เลยตอนนี้ทีมงานเราก็มาฮอดแล้วนะเอาเพชรเปก่บแวะเอาคือก็กมาฮอดเลาสำรวจบนภักเศร้าเป็นเอเลย บอดเป่าดอนหน้าดอนเพิ่งอยู่ล่ะเออมันปะเขิลไว้นี้น่าจะไม่ได้อยู่แล้วมึงนี่น่าจะไปอายุฝ่าหน้านอข้างนะเออข้างตัวนี้หน้าดอนเป็นผักเศร้าเขิลเพิ่งอยู่นี่เปล่าเขิลโอ้อุ้มคัากันหรืวันเพิ่งอยู่ปีนี้เนาะเอากไปย้ายบอดเพื่อละไปฝ่าทางนั้นละ เสียงน้ำไหลตกจากๆอยู่เลยเอามาปลามาดงแล้วก็แต่เสียงนกก็นไม่ได้ยินเอ๊อมาเพชรมันมาหาบอนะ่อ,บอนเลยนะเป็นเรื่องบ่อนหมาดป้บ่อนหมาดเออใน,นั้นละ <laughs> ป้อเออปัญหาบ่อนไหมอะไรก็ไนดะ้กำลังถากป่าอยู่ถากมันแปดบ่อนหมาดได้เห็นมานนมอนหมาดตัวใหญ่หรือว,นะว่าห <laughs> มานสีตีนได้นี่เนาะ ต <laughs> ิตีใหญ่แฮงหมานนี่นะติตีใหญ่ควายใชยูลุปเลยลอ,นนอันนี้ถือว่าเป็นสีกลางเต็นกลางพยางปะไว้เลยนะรอบนาเขาก็สบายยิมฝนแล้วเขามไมีถือเครื่องหลายอันนี้ถือเครื่องขึ้นมาหลายเน,นื้อทางเนื้อเลยนี่คอยเกษสิได้ทางก็ทางมันเปลีป่ยน,นบ่อนผู้อู้ผู้เปยก็ทางบ่อนมากาามบบาก็ เป็นฟื้นเนาะไมาอีกอยู่ดิไม้ค้างอยู่ดิค้างไม่ได้ <laughs> ล้มเยอะอลยนล้มพัดอู้มาดิผมองเช็ดตวไฟลงแค่ได้ไหม <laughs> ฝนหักออตามบบิึงออประเทศนแกก็เมยทาแล้วนชกมันได้เอาฝนแห้งก็ย่บ้านแต่โลกต้องไมต้อไมขึ้นว่านี้เ็โับมันเ็มันย่กว่ามันอเหมือนนแต่ฝนมันมอย้เกตต้นขึ้นก่อนห้างเกเอาขึ้นมาเลยโซนเดเอ้อ หลังจากที่มาฮอดแล้วก็ทางทีมงานเท่ากันพัดเดียวถางปแปดเลยก็กลางพายางเลยทุกคนเลยเฮ็ดแคมตั้งแคมป์ถือว่าแคมนี่ถางไหม่เลยนะถางไหม่ใหม่เลยคือสีมันหมาดคือสีหมานเลยผู้เป๋ผู้เยังเรียบร้อยส่วนบะเพปปะกอ,อกหายุหากิจแล้วนะบรรยากาศก็คับเตัวแล้วเนะประมาณสี่โมงห้าโมงยังแล้วค่อยก็ค่อยก็สิได้ออกไปหาเลาะรัดแรงก,ก็ทุกคนเลย มันสิได้สิมานไปก็ล่อลุ้นติดตามไปดมดีทุกคนวันนี้ก็สิได้ออกไปหาละแรงก็ผัอเห็ดผันอ้อก,ก่อนแล้วไนดะ้หอยอ้อตำหลังต้มน้ำต้มเผื่ออีตัวน้ำกระสุกเรียบร้อยสีเลาะเลาะเบิร์มีได้มาแต่โดนละจากสีเลาะไปทางเลยดนะอนนี้ามันมานแล้วเลาะไปทางเลยกับมานทุกคนเลยลุ้นติดตามไปดมดีทุกคน ทุกคนออมาเฟกกันหนกินมะตะมะก้อตะมุงซอยเทเรบาทอาวุธวิ่ไดเห็นเห็นเต็มนึ่งเลยถือเสียด้วยเดี๋ยวเต็มนึงก็นายบุกหลไหลโตเนี่ยทุกคนซอยวิถืมันอย่างน้อยก็ไม่ได้จำเจียวเต็มนึงทุกคนโอ้โนะบอลมันกินลายขนาดเลย สูงถ้ายิ่งมีท่านถ้าสอยมันลงมามีท่านมั่นม้าบานมาเต็มทุกนคน๋วยวนะสอยแถวนี้ทุกคนนลมันตายล้กองไม้ละเลยแล้วถือซ่ำหมด่ะขุดก่อนตามมุมนะ,ะมันคามันเป็นโพเลย กินแบบมดไหวนะมันเห็นนะขัดเป็นโพเลยใส่ตัวนี้ยันบีทึกเห็นตัวมันก็บีทึกใส่หมดเงินหมนดุ๊ดไม่เลยทุกคน,กนกเลยเจ้ตัวนี้เขาออกมาแล้วนจ้ะคอยไปดูฝั่งสียงมัน ใหม่ๆเลยมีเสานี่ก็สวยนะดูตี่กระปูดตี่กระปูแดงปูแล้วกระโปงตีนปูแดงนะโอ้ดูใหม่เลยโอ้โเดี๋ยวเต็มเดี๋ยวคนนี้นี่กระเบนบอลมือละมันยาวขึ้นละโดนลุ้นมือเ6แล้ว อันไหนมันเลยลายโตนะได้เต็มเดียวทุกคนเอ้ยมีมนันมีมนันกับมือบอนก็มาเลยเราเพชรจ๊ปสมมนสิมานเพื่อมืดละยากึ้นละก,ะนกะันไหนก็เสร็จฟกกะห้อ,องจะมันกระบอกไปบ,บีฮอดใัทดกก่ทุกคนอ่ะพอละทางก็หกขนาะคนมีซุเฮาไปเลยมีมาแต่หึนทุกคนเลยเกลือนลงทาง ขุ่มกอเห็นตะปลายไหมกอหินทุกคนเลยว่าพิษอม่ามนี้ก็ตะมูกอหินขนาดเลยขนาดมักขนาดมันก็ไมได้ชมันเลยอาวุธมันมีได้ใจมันเลยบนป่าเนี่ยขี่มาเลยขาข้ามาลงแล้วลงไปทางตัวนะ้ อมันตึลบละเขาออกไปตามทางเก้าแล้วอยู่หมืดไปได้คนไหนมันทางหกแล้วยัดลงลงจนเขาลีนนะอตอนนี้คอยกันมาฮอตบอสแล้วทุกคนนะออกเพชรที่มาฮอตเลยเสีจะจะไปเซอร์เบสไปนั่นเลยสีด่างไฟด่างเผือททาก็

หามนะแล้วเห็นยูหมูนะโอ้เห็นยูเรา้เจอหมูมู่แล้วหมูหมูใหญ่ประมาณสี่ตัวนี่แหละโชวยดีเซอยแล้วก็ลุมันสมปูมือหลายลุมันนะว้าสมปูมือเอาห่อยรูเออแอนด์ออคตัวเจ้าก็โตเจ้กก็โตสมปูมือเพราะมันกัดมุ้งค่ะมันโตอันมันมีลุตัวซุมนั้นปัญหากินเสยอยู่ไปแล้วรอดเท่านั้นมันนบักไก่ๆนะใบเด็ดท่านแล้วั็ นามขีนูนะเกาะนี้เกาะเซอหน่แกตแล้วก่ะฮึแล้วก็แลนแซลแซลไปบัดแล้วก่ะ<อ>มาปอกนะั่อยู่เห็นซึ่งจึ๊กอยู่ตัวหนึ่งนะแต่มีท่นนานามั้งมีท่านร้านซ้ำมีท่านเป็นท่านโอ้เลยจหมาน้อยเลยฮะยังโอกาสมีอยู่ยังหลายมืออยู่อยู่ฝาดนะฝาดอันบ่จะไปทางแก้นวน้ำเต้าเห็บ่บ่ขึ้นขึ้นอ่างประกดเออ ໄດ້ແຕມ1ມີໄດ້ຈໍາແຈວເນາະເອີຍັງດີເນາະເອີຍັງດີຢູແກ່ຄັດ Hãy subscribe hột สองคนเต็มตีทพอดีมัเก,ก,กือบกกำลังล่นแน่นอะกำลังยีร้อนเลยบางกุบก,ก้อนร้นอนผมว่าอย่างเขากินที่เห็นแต่ละาก,ก๊ะราหอนอยเขากินอะทันห้องมั้ยทัห้าาอ นี่หาเลาะกินตามธรรมชาติเลาะให้หมอ,หอเขาประ,เ,ะ,เ,ะเพทพ,พัดจีแลวก็ได้กันโคบอ่โคโอะไรแก่พักบอมีมีนะมี่การนาดไปเอาแล้วกัเทีมเห็ดเป็นเห็ดโคเห็จีแล้วเห็ดโคพักโคอาะชุดย้อมเยานะ แล,แล้วก็คือเราเดี๋ยวคอยขึ้นหอดแต่หึงละมีะหึนมีหอดบรรยากาศฟังเสียงน้ำไหลฟังเสียงเครีย,ยอบวเดี๋ยวเอฟซีคอมเมนต์เขาซองสะพอนโอ้ปลาป่าล,ลืมทางไปดงแล้วอ่ะมาเทันเลยเนาะเออย,ยังทันลืมได้พอจืดคร่าวๆอยู่อ,อ,อก็นด้ตัวหนึ่งหลายเติร์ สองนสอนนะคนก็จะนิมเดี๋ยวฟักเพลยแล้วผัดจะตำแจ้วผัดมีมีสะเื <c oughs> ่อก็ลืมตัดสะชัน้นปนปิสั้นเประ,ะประิสสะ <c oughs> อ,ะอะเพทเป็นปาดิ์สะไม้หลายบายวายุไฟโดมีอุดไม้เห็ดกี่คอยไปแล้วเลยนะปตไม้น้ำเก้งเฮ็ดสะน้ำเกงรลด,ลดใส่เมื่อ,เอนเฮ้ยรดตุ้มเต็มกระโตโรดวะนี่แตนาน น้ำเยียน้ากระตูนเฮ้ย <laughs> <laughs> เห็นมันโดโดๆเลยจ้ะสะอาดและ <laughs> ไม้มันก็ต่างแล้วธรรมดามเนื้ออ่อนอีโต้ได้สีมันนะเออไม่ได้สังเกตเลยนะ <laughs> โอ้ตามกินเฉยบอตามเฉยเลย <laughs> อันนี้คือจมแมนไม้นำเก้งหรอวะ <laughs> ตัวน,นี้มายังใกล้ตัวยังใกล้ <laughs> <laughs> โอ้โครูก็หน่ทุกคนเลยเราเชรเพิ่นค้างขึ้นเรียบร้อย คือว่าเครื่องปรุงครับก็คือเก่าคือเดิมคือแป้งโน่าคิดอ๋อได้ฟักโบพผึกตรงนี้เนอ,อะเฮ้ยฟังหอมเปรได้ซอยวาบวันนี้โอ้สิ้นยอดแล้วเลยหอมหอมแล้วเลยะอันนี้ก็คือสีแซบแล้วถิ่นยูดองยูป,ป้าอาหารดีหัวขวันขนาดไฟกะ ไงเนาะมันดูดเนาะเนี่ยมันดูดยางไปเลยเลยนะกินมะไม่น้อยนึงกับกินมะกินมะก่อหน้าน้อยนึงมะก่อหินนี่ห่เออแม่นมะกมอม่อเหมือ,มนอ,มอ,อนมะเมยเมย์เมย์ร้อนโอเคยังจุ่มอยู่ทุกคนเลยไม่ได้ล้างเชื้อมูนะยังหายอยู่ยัหายอยู่นอนรับอยู่หมดเลย<อ>ได้ล้านเสร็จเรียบร้อยนเนาะ สักตูมสักตูมเกอนเลยครับกี่แล้วก็หัวหน้าดอนก็นได้ตัวนึง่ะเดี๋ยวนี้นะสาวเจาะป่ายทีเดียฮอร์ซีหลายคนบอสองคนโอ้ตองเรียบร้อยเนาะนอ๋อเท่า หอมซอยๆล้หึงเลยได้ไม่ได้ห่าวป่านออ้องไม่ได้กินซีมือเจ้าแต่หึงแล้ได้บอกตั้งแต่ปีแล้วบาวัดได้เห็นผู้ผู้น้องหึงเลย <c oughs> ด้ปีนึงเลยปีหนึ่งเลยเรอบถ้าได้มาลำเดียวจะเคยเนอ้องยังอันนี้เป็นรอบทำอิทรอบแรก มานหรือมีมานกระเบิ้งนี่แหละผ่ะากระปปกห <laughs> ูมอเนี่ยไฟยม,มันม่งนี่ไฟลามใช่ไหมไฟล้นน,ลน,นูะจนแดงพี่นี่อ้มีได้มีได้ทำับบยดอยตัดเอาเจ็บจนเจ็บ มาปิดเนี่ยแับไดแล้วไย <Yeah. S 2> ไฟอหนันหมอ้อเนาะี๋ยวไฟลุกเลยไฟ,ไฟจนหลนหมอ้อตอนชุดทา้ายข้างแล้วเน,<ฟ>น,นาะ A thoa, anh anh kiếm liếp lòi, anh phun. Na mama, anh xếp xe em đeo. Gang gana xếp xe. Mm hmm, sao phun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 . Mm hmm, mà tuổi ก็เดยนใหญ่แบบพี่พูดเรียกพูดเรียกเพแห้งแล้วว่ะแซ่บๆทุกคนโอ้หลองมดละสน้ำละอ๋อเท่าเห็นแล้วเลยผักอยู่นะลืนจำเจียวอยู่ลื่อนยืดจำเจียวได้เลยลื่งกินมีดตอนมาอยู่ลื่กินมีดอยู่ได้เดี๋ยวค่อยกันเจินเนาะอะอันบิไดกับบิมี่กันเจินเลยค่อยกคนอือเท่าสองคนอาหารแซ่บๆ ติ๊บข้าวกับติ๊บร้อยพอดีแล้วนะครับมีอสองคนลดคืออาายากติ๊บใหญ่มาอยู่ไหนะ <c ười> คือ,อเสริมบู้าหลายเลยเอาติ๊บร้อยยังไหเลยที่ท่ยาวมั้ยที่ยาวน่าจะยังเลยยังเลยอย่างไรครับอนา,าก็ไม่คืออะไรต้องย่อกินดิ้งเต,เตอะอ่ะ เแล้วแผ่นมือไรีนะงี่เง่ากานป่อเพจะไปยุ่งรอบมันแค่น้อยเนาะไปลองการมึงมีไก่ไปแล้วลองช้างลองพี่มานมานเห็นมุ่งเห็นปะ่ะมุนอีแลเหรอมุา ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำกันอิ่มแล้วทุกคนเลยือว่าอาหารกันกินครัมื่อกี้ก็ถือว่าย่อมเย้าพอสมควรอยู่แกงก็ได้ตัวนึงแซ่บโน้อยด้ทำอิดว่าสิบเปการกินข้าวอิม่มฝัดสิไม่เมยแล้วทุกคนเลยเพราะว่ามื้อน,นี้บืนขี้ตุมโอ้ขนาดเลยบืนขี้ตุมบืนหอมมือนเล็ดเล็ดเฉยเดี๋ยวยูเดี๋ยวกระทึกแต่มันอ่อนเพลแล้วเมยแล้วมื้อนี้นะบางทีก็มื่ออื่นเพราะอะไรสิเปการมื้อนี้สิขอนอน,อนพักผ่อนก็นทุกคนเลย ขอมกับใจสำหรับผู้ติดตามแล้วครับส้มคลิปหน้าพอได้ไหมทุกคนขอบใจละลาย